สวัสดีครับ ผมไพศาลจีรานันตรัตน์นะครับ แห่งเพจ ZERO Energy ที่ปรึกษาด้านไฟฟ้าและพลังงานประสบการณ์กว่า 30 ปีนะครับ วันนี้ก็มาพบกับซีรีส์กรณีศึกษามาตรการอนุรักษ์พลังงานที่ประสบความสำเร็จจริงใน 50 โรงงานนะครับ วันนี้ก็เป็น EP ที่ 8 เป็นโรงงานผลิตชิป IC นะ เป็นโรงงานอิเล็กทรอนิกส์นะ เรามาดูว่ามีมาตรการประหยัดพลังงานอะไรบ้างนะครับ มาตรการที่1นะเป็นมาตรการในระบบแสงสว่างนะระบบแสงสว่างเนี่ยก็มาตรการคือการลดแสงสว่างในพื้นที่ที่ไม่จำเป็นนะคือในโรงงานอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันเป็น โรงงานที่ต้องการความสะอาดสูงแล้วมันก็อยู่ในพื้นที่ปรับอากาศแทบทั้งหมดเลยนะครับของโรงงานนะแล้วเราก็เดินพบว่า โหในโรงงานเขาใหญ่มากๆนะครับมีแสงสว่างทุกพื้นที่เลยนะเราก็พบว่า หลายๆพื้นที่ในโรงงานเนี่ยนะครับมันไม่ได้มีการใช้งานไม่มีคนทำงาน ไม่มีคนนั่งทำงานอยู่เลยแต่ว่าหลอดไฟเนี่ยโอ้โหในห้องเนี่ยมีเป็นร้อยๆหลอดเลยที่แบบเปิดโดยเปล่าประโยชน์ไม่ได้ใช้งานนะตรงนี้ก็ ง่ายๆเลยก็มาตรการปิดหลอดนะครับทำการถอดหลอดออกนะถอดหลอดออกอย่าง1โคมมี2หลอดต่อโคมนะหลอดฟลูออเรสเซนต์36วันเนี่ย1โคมมี2หลอดนะเราก็คือ แค่ลดหลอดลงถอดหลอดลง1หลอดต่อโคมนะครับเราก็ไม่ได้ปิดเลยเพราะปิดเลยบางทีมันจะมืดแต่ว่าถ้าไม่มีคนทำงานเนี่ยเราแค่เปิด แค่1หลอดต่อโคมก็พอเนี่ยมาตรการเนี่ย เห็นตัวเลขแล้วจะตกใจนะมาตรการเนี่ยนะครับถอดหลอดไปเยอะมากปีนึงประหยัดพลังงานได้ 1,276,063 บาทต่อปีเลย เห็นแล้วตัวเลขแล้วตกใจเลยไหมนะครับนะตรงมาตรการพวกนี้เป็นมาตรการที่ทางโรงงานมองข้ามไปนะครับว่ามันสามารถประหยัดได้และยังไม่ได้ทำนะครับ มาดูมาตรการต่อไปนะ การเปลี่ยนหลอดแสงจันทร์เป็นหลอดฟลูออเรสเซนต์นะหลายๆโรงงานเนี่ยเราพบว่า ในพื้นที่ที่ติดตั้งหลอดไฟไม่สูงเนี่ยนะไปใช้หลอดแสงจันทร์ซึ่งมันมีความสว่างเกินความจำเป็นนะครับตรงนี้เราแนะนำให้เปลี่ยนไปใช้หลอดฟลูออเรสเซนต์36 วัตต์ก็พอแล้ว นะครับหลอดแสงจันทร์ตรงนี้หลอดหนึ่ง250 วัตต์ แนะนำไปใช้หลอดฟลูออเรสเซนต์36 วัตต์เนี่ยนะครับ ประหยัดพลังงานได้ 46,523 บาทต่อปี นะครับ มาตรการต่อไปเนี่ยแนะนำให้ มาตรการใช้บาลาดอิเล็กทรอนิกส์นะครับนะแต่ก่อนตอนนี้ก็ยังมีนะบาลาดอิเล็กทรอนิกส์นะถ้าบางโคมคุณใช้หลอด T5 นะหลอด ฟลูออเรสเซนต์แบบ T5 นะก็ใช้คู่กับบาลาดอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะ ก็จะประหยัดพลังงานได้ตรงนี้ก็ลงทุนไป 182,500 บาทประหยัดพลังงานได้ 18,144 บาท คุ้มทุนภายใน 0.84 ปีนะครับ มาตรการต่อไปการย้ายสวิตช์ของหลอดไฟนะครับก่อนปรับปรุงเนี่ยเราพบว่าเดิมเนี่ยสวิตช์ของโรงอาหารเนี่ยจะรวมกับห้องครัวนะครับซึ่งมันมีการใช้งานเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องพร้อมกันนะครับบางทีเนี่ยมันก็แยกสวิตช์ก็จะประหยัดพลังงานได้ เราจะเปิดปิดหลอดไฟในพื้นที่แยกส่วนกันนะครับตรงนี้ก็ทำการแยกสวิตช์ของโรงอาหารกับห้องครัวออกมานะครับก็ประหยัดพลังงานในปีหนึ่ง 13,717 บาท นะครับ มาตรการต่อไปนะเป็นการใช้โคมประสิทธิภาพสูงนะแต่ก่อนก็ใช้โคมหลอดฟลูออเรสเซนต์2หลอดต่อโคมนะครับก็ แต่ก่อนก็แนะนำให้เปลี่ยนไปใช้หลอดโคมไฟที่มีแผ่นสะท้อนแสงหรือ reflector เนี่ยแล้วเราสามารถจะถอดหลอดได้ออกได้1หลอดก็เหลือ1หลอดต่อโคมนะครับก็ลงทุนไป 140,140 บาทประหยัดพลังงานได้ 348,358 บาท คุ้มทุนภายใน 0.4 ปีนะครับ มาตรการต่อไปเนี่ยลดจำนวนตู้น้ำร้อนน้ำเย็นนะเราในโรงงานเนี่ยมีตู้น้ำร้อนน้ำเย็นเยอะมากเลยนะครับเกินการใช้งานเนี่ยเราก็ นะทำการตัดฮีเตอร์บางตู้ออกบางส่วนแล้วก็ยกเลิกฮีเตอร์บางตู้แค่นี้นะครับประหยัดได้พลังงานได้ 42,988 บาทต่อปีนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของมาตรการอนุรักษ์พลังงานในโรงงานผลิต ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะครับชิป IC นะครับก็ลองดูว่ามาตรการเหล่านี้สามารถจะไปประยุกต์ใช้กับ โรงงานของท่านได้ไหมนะไม่ว่าจะเป็นแสงสว่างปรับอากาศหรือตู้ทำน้ำเย็นอะไรพวกนี้นะครับก็ประหยัดพลังงานได้เยอะอยู่นะครับแล้วก็มาพบกับซีรีส์ใน EP ต่อไปวันนี้สวัสดีครับ